เส้นทางแบบนี้นะผมยังไม่เคยเห็นใครประสบความสำเร็จเลย
อืม
สุดท้ายนะถ้าโชคดีคุณก็ตายถ้าโชคร้ายนะคุณก็พิการติดอยู่ในคุก
สวัสดีครับ ผม XMan Art Dojo นะครับ และตอนนี้ก็อยู่กับทางคุณหรั่งพระนครนะครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ก็วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงสิ่งงานศิลปะตัวหนึ่งที่เรียกว่าปัจจุบันมันคืออาชีพหลักของทางคุณหรั่งเลย
ครับ ใช่ครับ
คืองานกีต้าร์
ครับ
นะ ซึ่ง ไอตัวเนี้ยเรียกบอกได้เลยว่ามันเป็นงานศิลปะที่ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันมาก่อนนอกรอบอะนะ ละเอียดมากและมันมีรายละเอียดหลายอย่างที่มันน่าสนใจมากๆนะเป็นเป็นปกติเราเห็นกีต้าร์ก็คือกีต้าร์
ครับ ครับ
นะดีดกีต้าร์แต่ว่าพอมาเรามาคุยรายละเอียดกันเมื่อกี้แล้วเนี่ยสุดยอด ทีเนี้ย ของคุณหรั่งเนี่ยความน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งคือในอดีตโอเคเคยมีอดีตที่ผิดพลาด
ใช่ครับ
ในชีวิต
อืม
นะแต่ว่า ได้ ชีวิตได้พลิกผัน
ครับ
ปัจจุบันเป็นช่างทำกีต้าร์นะทำงานศิลปะที่ละเอียดอ่อน ผมว่ามันขัดแย้งกันมากเลยนะ
ขัดแย้งครับ
<laughs> คุณคุณหรั่งลองลองเล่า อดีตคร่าวๆ
ได้ครับ
บอก background คร่าวๆถึงความเป็นมาในในสิ่งที่มันขัดแย้งในตัวตนของเราเราเราเป็นคนที่ หลายคนจะรู้ว่าคุณหรั่งเนี่ยเคยผ่านเข้าเรือนจำมาก่อนแล้วด้วย
ครับ
นะแล้วปัจจุบันเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย
ครับจริงๆแล้วก็ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราก็เหมือนเด็กปกติเนี่ยนะฮะเหมือนเด็กปกติทั่วไปแต่ว่า
ครับ
พอเราเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยเราอยู่ในสังคมที่โรงเรียนเราถูกรังแกจนเราก็เริ่มผันตัวเองกลายเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนอ่าเริ่มชกต่อยเริ่มอะไรกันแบบเนี้ยมันก็ทำให้เราเข้าสู่กระบวนการการเป็นคนที่เป็นวิถีเกเรแต่วิถีเกเรของเราเนี่ยมันเริ่มต้นจากการเอาตัวรอดมันไม่ใช่ว่า
อืม ครับ อืม อืมครับ
อยากจะเท่อยากจะอะไรในตอนนั้นคือโดนรังแกมากเจอกลุ่มเพื่อนล้อไอ้ฝรั่งดองฝรั่งขี้นกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เราก็เลยแบบไม่อยากถูกล้อก็ใช้วิธีการชกต่อยกัน
อืม
จนเขาเนี่ยก็กลัวเราแล้วกลับกลายมายอมรับเรา
อืม
พอหลังจากเส้นเส้นทางแบบนั้นเนี่ยมันก็เริ่มเข้าสู่วิถีของการเกเรไปเรื่อยๆก็ป
อืม
หนึ่งป สองป สามจนเข้าม หนึ่งม สองม สามสุดท้ายเราก็ติดยาในยุคสมัยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเนี่ยคือยาเสพติดมันระบาดในโรงเรียนอยู่แล้วแล้วเราพอเป็นคนเกเรปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะอยู่กับเด็กนักเรียนที่ดีๆมันก็อยู่กับกลุ่มที่เฮี้ยวๆเหมือนกันสุดท้ายพอเล่นยาอ่ามันก็เล่นยาด้วยกันเราก็เล่นไปด้วยกันสุดท้ายก็ถูกตำรวจจับแต่ถามว่า
อ๋อ อ่า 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 สสังคมตัวแสบอ่า อืม
ทำไมผมชอบงานศิลปะก็คือต้องย้อนกลับไปว่าตอนเด็กเนี่ยผมชอบวาดรูป
อืม
ผมชอบงานศิลปะอยู่แล้วเวลามีโอกาสโรงเรียนประกวดวาดรูปป
ครับ
สี่ ป ห้า ป หก เนี่ยวาดรูปวันพ่อวันแม่ผมจะเข้าแข่งขันตลอดแล้วได้รางวัลตลอดก็แล้วแต่วันที่หนึ่งหรือวันที่สองที่สาม
อ่า อ๋อ อืม
ก็คือตัวเองอะชอบแบบเนี้ยแล้วสมัยเราเรียนเนี่ยเราเกเรก็จริงโดดเรียนทุกอย่างแต่ถ้าเกิดเป็นวิชาศิลปะหรือวิชาพละเนี่ยเราจะได้เกรดสี่ตลอดเลยเพราะเราจะอยู่เราชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แต่พอเข้าสู่กระบวนการการถูกจับเข้าสถานพินิจแล้วเริ่มติดยาเนี่ยมันก็หลุดวงโคจรเราก็ลืมหมดละเรื่องงานศิลปะก็เข้าสถานพินิจเข้าไปก็ติดยาพ้นออกมาก็เข้าเข้าออกทั้งหมดเจ็ดครั้ง
อืม อืม อืม
เจ็ดครั้งก็กินเวลาตั้งแต่ตอนนั้นอายุสิบห้าเนี่ยเข้าสู่อายุสิบแปดประมาณสามปีแล้วออกมาเสร็จก็คุณพ่อก็
อืม
ขอร้องให้ไปเป็นทหารคิดว่าถ้าผมเนี่ยอยู่ในกฎในระเบียบเนี่ยน่าจะสามารถเลิกยาเสพติดได้ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ก็เลยไปสมัครทหารเกณฑ์
อืม
พอเป็นทหารได้มาสักสองเดือนคุณพ่อเสียชีวิต
อืม
เราก็เลิกไม่ได้พอขึ้นกองร้อยก็ติดยาเหมือนเดิมก็ไปถูกตำรวจจับติดคุกทหารหนึ่งปีหกเดือน
อืม
ตอนนี้มันก็เข้าไปสู่กระบวนการของการเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็เรียนรู้ในด้านมืด
เป็นนักโทษผู้ใหญ่
อ่านักโทษผู้ใหญ่แล้วพอติดได้หนึ่งปีหกเดือนพ้นโทษออกมาเนี่ยก็เลิกยาเสพติดไม่ได้
อืมอืม ครับ ครับ
พอเข้าไปสู่กระบวนการแบบเดิมๆมันถูกจับเข้าไปติดคุกรอบนี้ศาลตัดสินสิบปีเข้าไปอยู่ในเรือนจำแบบเรือนจำทั่วไปแล้วตอนนั้นถูกจับตอนอายุยี่สิบปีกับห้าเดือนก็ยังวัยรุ่นอยู่
อืม อืม
เข้าไปก็เกเรเราลืมความชอบศิลปะของเราทุกอย่างเราก็แค่ใช้ชีวิตให้มันพ้นไปวันๆอยู่ไปวันๆแต่บังเอิญ ในเรือนจำเนี่ยมันมีการสัก
อีกก็
อ่า
นี่ก็ศิลปะนะ
นี่ก็ศิลปะก็คือในเรือนจำพอเราเข้าไปอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอดฮิตคือเป็นแฟชั่นคือนักโทษทุกคนต้องการจะสักลาย
<laughs> เออ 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 อืม
มันก็จะมีอาจารย์สักในคุกจะเรียกเรียกว่าอาจารย์หรือเกสักจะไม่เรียกว่าช่างสักเหมือนข้างนอกจะเรียกว่าให้เกสักหรืออาจารย์สักอะไรเงี้ยเราเห็นปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นงานศิลปะเพราะว่าในเรือนจำในยุคสมัยของผมเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องไม่ใช่นะฮะเราอย่าเข้าใจผิดว่ามีเครื่องสัก
เหรอ อ่า อืม อีทอีทอีทเนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นเหมือนคล้ายๆว่างาน handmade แบบว่าใช้ด้ามไม้ไผ่ก็คือนักโทษจะแอบไปตัดไม้กวาดนะฮะที่เป็นด้ามไม้ไผ่มาเหลาให้เล็กแล้วก็
อ๋อ แอบตัดด้ามไม้
ใช่ฮะ
ด้ามด้ามไม้กวาด
อ่าเหลาให้มันเป็นด้ามด้ามเล็กๆเสร็จแล้วก็เข็มสักเนี่ยก็จะใช้เขาเรียกว่าเข็มเย็บผ้าเบอร์ศูนย์ก็บางครั้งก็ให้เจ้าที่บางท่านที่เห็นแก่เงินถือมาให้หรือให้กองนอกเอาเข้ามาให้อ่าแบบนี้เลยฮะเสร็จแล้วหมึกที่สักเราก็ใช้หมึก
<laughs> อืม
blotting หมึก blotting เนี่ยส่วนใหญ่จะเข้าสู่สองทางก็ที่บอกฮะเจ้าที่ที่เห็นแก่เงินกับ
<laughs> โอเค
พวกนักโทษกองนอกอะไรพวกนี้จะถือเข้ามาให้เรา
อ่า อ่า
งั้นพอเราไปดูปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันก็คืองานศิลปะและในเรือนจำเนี่ย การเป็นอาจารย์สักเนี่ยมันหากินได้หมายความว่าเราสามารถสักแลกบุหรี่แลกนมแลกมาม่าได้
อืม ไปได้วิชาศิลปะอีกแขนงหนึ่งงานสัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
จากทางอาจารย์สักในนั้น
ในเรือนจำจนสุดท้ายได้พ้นโทษมาก็ลืมทุกอย่างไม่ได้ใช้อะไรฮะเข้าสู่กระบวนการกีต้าร์ก็เพราะว่าพ้นโทษมาปุ๊บเนี่ยผมก็มาอยู่ที่มูลที่แห่งหนึ่งใช่ไหมฮะตอนนั้นก็อยู่ได้ประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ยก็มีพี่คนหนึ่งชื่อคุณแหลมเขาเป็นพี่น้องคริสเตียนเหมือนกันเขาก็แบบเข้ามาที่มูลที่เขาบอกว่าเขาอยากจะช่วยเหลือให้อดีตนักโทษเนี่ยมีอาชีพการงานอยู่ในสังคมได้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถทำกีต้าร์
อ่า อืม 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 อืมครับ
handmade ได้
อืม
งั้นผมก็เลยตัดสินใจเฮ้ยน่าสนใจก็เลยลองไปดูก่อนพอหลังจากนั้นพอเริ่มทำกีต้าร์เนี่ย ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะชั้นสูง
อืม
ตอนตอนนั้นมาทำได้ประมาณสักสามเดือนถึงสี่เดือนเนี่ยเริ่มรู้แล้ว
อืม
เพราะว่าการทำกีต้าร์เนี่ยใครทุกคนเนี่ยผมบอกให้ทุกคนเนี่ยทำกีต้าร์เป็นรูปทรงแบบนี้
อ่า
ใครก็ทำได้
ใช่
ต่อให้ไม่ต้องมีมีมีเขาเรียกว่าไม่ต้องชอบในงานศิลปะ
ก็ทำได้
ถ้ามันแนะแนะแนวนิดหน่อยและมีความตั้งใจนิดนึงเนี่ยสามารถทำได้
อืม
แต่การที่มันเป็นศิลปะชั้นสูงคือทำยังไงให้กีต้าร์มันออกมาเสียงดี
อืม
เนี่ยมันมีเรื่องของเสียงเข้ามาเป็นตัว
ไม่ใช่สวยอย่างเดียว
ใช่ครับเป็นตัวกำกำหนดของมันด้วยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะ
อืม
กีต้าร์เนี่ย สวยมากๆเลยนะแต่เสียงไม่ดีเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่คนจะไม่ซื้อ
อืม อืม
สูงเหมือนกัน
อืม
แต่กีต้าร์ที่ไม่สวยเลยนะฮะแต่เสียงดีมากเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์คนที่ซื้อเยอะกว่า
อ่า
แต่ถ้าเป็นแบบถ้าเรา professional ได้ต้องสวยด้วยและเสียงดีด้วย
ครบ
ผมงั้นมันเป็นเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นงานศิลปะชั้นสูงวันนี้ผมทำกีต้าร์มาแล้วแปดปี
อืม
ยังไม่เก่งเลยฮะยังรู้เลยว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนี้อีกเยอะ
โอ้โห
ที่จะทำยังไงให้เสียงมันจะถูกใจคนนั้นทำยังไงให้มันแบบให้คนจำนวนมากเนี่ยยอมรับในเสียงกีต้าร์เราเหมือนแบรนด์ดังๆระดับโลกได้อย่างเงี้ยคือมันมีเคล็ดลับบางอย่างที่เรายังค้นกับมันไม่เจอเลย
ทีเนี้ยอย่างกีต้าร์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงเนี่ย
ได้เลย
อย่างอย่างกีต้าร์เนี่ย โหนี่ถ้าทำหล่นนี่งานเข้าเลยเนี่ย
ใช่ฮะสี่
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่
สี่สี่หมื่นห้าพันบาท
สี่หมื่นห้าพันบาทโอเค โอเค
ลูกค้ารอแล้ว
อ่ะอังั้นคุณหลังถือไว้
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองอธิบายรายละเอียดหน่อยว่าลองลองแชร์เป็นความรู้สักหน่อย
ได้ครับอย่างเช่นอย่างเช่นกีต้าร์เนี่ยเวลาคนมองทั่วไปเห็นกีต้าร์ตามโรงงานหรือว่ากีต้าร์ตาม
อืม
ตามห้างสรรพสินค้าร้านชั้นนำเนี่ยคือมันมีสเกลกีต้าร์นะคือพอเราทำ
อ่า
hand handmade เนี่ยมันจะรู้เลยว่าอย่างเช่นเนี่ยอย่างรูลูกบิดเนี่ยหัวเนี่ยมันจะมีรูลูกบิดอย่างเงี้ยรูแรกเนี่ย
อืม
จากขอบเนี่ยเข้าไปเจาะเนี่ยต้องความกว้างสิบเอ็ดมิลสิบสามมิลสิบสองมิล
อืม มันไม่ได้เท่ากันใช่ไหม
มันเป็น ใช่ครับมันเป็นค่าเฉลี่ยที่ทำให้สายเนี่ยไม่พลาดลูกบิดเข้ามาถึง nut อย่างเช่นมันมีสเกลหมดเลยฮะอย่างเช่นความยาวระหว่างเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าร่อง
อืม
nut ใส่ nut ใช่ไหมทรงใส่สายมาถึง saddle ตรงเนี้ย
อืม
เนี่ยหกร้อยสี่สิบเก้ามิลถึงหกร้อยห้าสิบมิลวัดกันเป็นมิลเลยนะฮะ
อืม เหรอ
แล้วความกว้างของเนี่ย fingerboard เนี่ยสี่สิบสามมิลตรง fret สิบสอง ห้าสิบสามมิลมันมีสเกลหมดเลยที่ทำให้เกี่ยวกับเสียง
คือพวกนี้มันผ่านผ่านการทดลองจนได้ข้อสรุปแล้วว่าเนี่ยความห่างตั้งระดับเนี้ยมิลระดับเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
กิ้งสุด
อ่าคือมันเป็นลักษณะสเกลที่ทำให้แล้วไม่เพี้ยน
อ่า
อ่าอย่างเช่นไม้หน้าอย่างเงี้ยอย่างไม้หน้าตัวนี้เขาเรียกว่าเยอรมัน spruce ผมซื้อมาเนี่ยสิบชุด
อ่า อืม
มาจากบริษัทเดียวกันเลยสิบชุด
อืม
มานั่งจับสิบชุดเนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักชุด
อ้าวเหรอ
อ่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกในการทำ
เออ
งั้นอย่างเช่นบางคนเนี่ยไปสั่งไม้หน้ามาราคาเป็นหมื่นเลยอย่างดีเลยแต่เราจับคู่ผิดอะไปจับคู่กับไม้ข้างไม้หลังอะไรก็ไม่รู้แทนที่ศักยภาพของไม้เนี่ยราคา
อืม
หนึ่งหมื่น บาทมันจะออกเสียงได้เต็มที่
อ่า
มันกลับ drop เสียงตัวเองลงไปงั้นมันมีเรื่องของเนี่ยความยากของมันอยู่เนี้ยอย่างเช่นมี
คือคือได้ของดีมาแต่เอาไป match กับตัวที่มันเออที่มันไม่ได้ก็เสียของ
ไม่ไม่อ่าใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเหมือนแบบกีต้าร์พวกนี้เราทำมาทุกอย่างดีหมดเลย แต่มันทำคอใหญ่เล่นยาก
อืม
คนที่มันทดลองกีต้าร์หรือเล่นเนี่ยก็ไม่สามารถจะโชว์ศักยภาพของเสียงมันออกมาได้
อ่า
งั้นมีคนถามผมว่าอะไรสำคัญที่สุดในการทำกีต้าร์ผมบอกว่าสำคัญทุกชิ้นส่วนเลยครับ
อืม อืม
เพราะว่าทุกชิ้นส่วนเนี่ยมันสัมพันธ์กันหมด
อืม
ถ้ามีส่วนไหนส่วนหนึ่งที่มันไม่ดีมันก็จะทำให้เสียงเนี่ยผิดเพี้ยนไปได้งั้นเนี่ยมันเป็นความยากที่จะเค้นเสียงจากไม้ออกมาได้ยังไง
อืม เอ้ยแต่อันนี้ละเอียดอ่อนมากนะที่
ครับ
สิบสามมิลสิบห้ามิลสิบแปดมิลใช่ไหม
ครับสิบเอ็ด สิบสาม สิบสองมิลความห่าง
เนี่ยถ้าจำยังจำผิด
อย่างเงี้ย มันมันเป็นเหมือนเราทำจนเราเรามันเป็นการลักษณะทำบ่อยๆทำซ้ำๆอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> อ่า แล้วถ้าแล้วถ้าแล้วถ้าไม่ได้ตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็คือสายมันจะพาดกับลูกบิดในการทำทำลักษณะหัวหัวกีต้าร์แบบเนี้ยถ้าเกิดเราวัดสเกลผิดสายมันจะพาดลูกบิด
อ่า อ่า
เวลาเล่นแล้วมันก็จะมีเสียงแป่งๆอะไรแบบเนี้ยฮะ
อ๋อ
มันจะมีเรื่องของพวกนี้อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง bridge เนี่ยฮะ bridge เนี่ยทำสายสะพายถูกไหมฮะเนี่ยมองก็ชิ้นธรรมดาไม่มีอะไรเลย
อืม ใช่ใช่
มันมีเนี่ย จากขอบมาถึงรูเนี่ยห้ามิล
อืม
ต้องเฉลี่ยมาถึงสายหกสุดท้ายหนึ่งเซน
อ๋อ
มากกว่านี้เสียงก็จะไม่ได้
เหรอ
ช่องอย่างเงี้ยหนึ่งเซน
อืม
ระหว่างช่องห่างกันสิบเอ็ดมิล
อืม
ไอ้พวกนี้มันเป็นสเกลทั้งนั้นเลยในการทำ bridge
โหละเอียด
ความยาวของ bridge ต้องสิบห้าเซนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม้จำเป็นต้องเป็นไม้ตัวนี้ไหม
อ่าไม้ rosewood แล้วแต่อย่างเงี้ยไม้คนบางคนไม่รู้ไปเอาไม้เนื้อนิ่มมาทำก็ไม่ได้มันก็เท่ากับ
อ่า เหรอ
bracing ตัวหนึ่งในการติดที่อยู่ตัวกีต้าร์
เหรอไปเอาไปเอาพวกไม้
ถูกไหมฮะ
ทั่วไปได้ไหม
ไม้พวกนี้อินโดสูตรเนี่ยมันเป็นไม้ที่มีเสียง หมายถึงว่าถ้าเกิดเราหยิบเป็นท่อนแล้วเรามาเคาะเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆเสียงระฆังมาเลยนั่นมันเป็นไม้ที่เขาเรียกว่าไม้มีเสียงอยู่แล้วไม่ใช่อยู่ดีไปเอาไม้อะไรก็ไม่รู้มาทำมันก็
อืม อืม เหรอ อ่า ไม้สักได้ไหม
มันทำได้หมดฮะแต่ว่าเสียงมันจะไม่ได้
อ๋อ
อ่ามันจะมีเรื่องของเฉพาะไม้เจาะจงแบบนี้ครับ
อืม อืม แค่ฟังก็ก็มึนเลยอะแต่ถ้าคนที่เขามีใจรักมันก็น่าจะเป็นรายละเอียดที่ทำให้สนุก
ครับ ครับ
นะไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยลองรายละเอียดมันก็มีความละเมียดของมันไปสนุกของมันไปนะทีนี้บางมุมมันเป็นเหมือนช่วงเวลามืดของชีวิต
ครับ ครับ
ที่ผ่านมา แล้วปัจจุบันเรามาถึงจุดเนี้ยผมรู้สึกว่า มันโอเคมากนะทันทีที่ผมเข้ามาในห้องเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าการที่เรามี เนี่ย เรามีห้องส่วนตัวของเราเราได้ผลิตงานที่เรารัก
ครับ
เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่จัดหามาแล้วเราละเมียดของเราคือมันเป็นคนละมุมกับชีวิตเลยอะจากที่ตรงจากจากตรงนู้นอะมาจนถึงจุดเนี้ย
ใช่ครับ ครับ
ตรงเนี้ยมัน ผมเห็นแล้วผมอยากให้คนที่เคยผ่านผ่านช่วงเวลาของคุณหลังอะ เขาได้มีช่วงเวลาแบบนี้บ้างอะ คุณหลังคุณหลังพอจะมีแนวความคิดอะไรที่จะแนะนำสำหรับคนที่เคยผิดพลาดหรือแม้แต่คนที่ยังไม่เคยผิดพลาด
ครับ
มีแนวความคิดถึงคน เหล่านี้ยังไงได้บ้าง
ได้ครับ
อืม
อันดับแรกก่อนเลยก็คือด้วยด้วยตัวผมเองเนี่ยถ้าคนรู้ประวัติจะรู้คือผมเนี่ยในกลุ่มเพื่อนหรือว่าตัวเองยอมรับผมเป็นคนใจร้อน
อืม
ก็คือโดยพื้นเพของผมตั้งแต่ที่เป็นคนเกเรไอ้เรื่องติดยามันเป็นส่วนหนึ่งเข้ามา
อืม
สำหรับคนที่เกเรแต่ผมเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน
อืม อืม
คือเราใช้แต่กำลังเวลาเราเจออะไรเนี่ยเราใช้แต่กำลังตลอดเวลามันก็ถูกเขาเรียกว่ามันพัฒนาจากนิสัยกลายเป็นสันดานพอวันหนึ่งเรามาทำกีต้าร์เนี่ยเราเคยรู้สึกนะฮะเฮ้ยงานศิลปะที่เราทำสมัยเด็กเนี่ยเราก็วาดได้แค่แป๊บๆเหมือนเหมือนสักในเรือนจำเนี่ยเราก็ทำได้แค่แป๊บๆแต่พอมาอยู่กับกีต้าร์เนี่ยมันใช้เวลาอย่างน้อยหกถึงแปดชั่วโมงในการที่อยู่กับกีต้าร์ตลอดทั้งวันอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ผมก็ตอนแรกก็มีความกลัวนะคิดว่าเราจะทำได้ไหมสมาธิเราจะได้ไหมเราจะทำได้แค่แป๊บๆไหม
อืม
แต่พอวันหนึ่งพอเรามาทำงานศิลปะด้านพวกนี้เราต้องขอขอบคุณอาชีพช่างทำกีต้าร์เลย
อืม
มันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมเนี่ย อารมณ์เย็น
อืม
รู้จักการวางแผนอย่างเช่นเครื่องมือแบบนี้สมัยผมติดยาไม่มีทางหรอกผมจะมีความคิดทำแบบนี้ได้
อ่า
งั้นพอเราทำกีต้าร์ไปปุ๊บเนี่ยมันมันเนื่องจากการที่เรามีเครื่องมือเยอะ เราทำแล้วเราวางแล้วเราหาไม่เจอ
อืม
กระบวนการความคิดในการทำงานกีต้าร์เนี่ยมันมีขั้นตอนอย่างเช่นเวลาทำกีต้าร์มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเราเห็นอย่างเงี้ยมันจะมีส่วนของการทำคอก่อน
อืม
ทำ body ทำนู่นทำนี่เราทำซ้ำๆเนี่ยมันกลายเป็นกระบวนการความคิดที่เข้ามาอยู่ในชีวิตเราเราก็เลยปรับกับเนี่ยการจัดเครื่องมือการใช้อารมณ์ในการทำงาน งั้นสุดท้ายแล้วกีต้าร์ทำให้ผมเนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์ที่เย็นขึ้น
เย็นลงมีแล้วก็โฟกัสมีสมาธิเพราะเมื่อกี้ผมยังนั่งนึกๆนะที่บอกไอ้นี่กี่มิลไอ้นี่แล้วผมยังนึกไอ้นี่ถ้าเกิดเราทำมั่งแล้วแบบมันพลาดไปสักสองมิลเนี่ยแล้วไม้บอกแพงชิบเป๋งเลยเนี่ยแล้วแบบมันพลาดไปแล้วอ่ะ
เย็นลง ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
โอ้โหปวดหัวเลยนะ
ครับก็คือพลาดมาเยอะฮะจนกว่าจะได้แบบนี้ใช่ฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้เจาะเจาะอย่างเงี้ยเนี่ยทำซะจนมาขนาดนี้แล้วพอเจาะผิดผิดมิลเข้าไปทีเดียวเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
พัง
ใช่ครับเคยเคยทำมาแล้วเสียหายอย่างเช่นเนี่ยพอเราทำมาเนี่ยแล้วมันเสียหายเนี่ยโอ้โห
อืม
มันตัดทิ้งเลยอ่ะมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา
อืม อืม
งั้นผมบอกกีต้าร์เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยเวลาทำอะไรอ่ะจะใจเย็น
อืม
ในในในส่วนชิ้นงานมันก็เลยกลับกลายมาเป็นการทำให้นิสัยผมเย็นขึ้น
เรียกว่าคิดหน้าคิดหลังก่อนก่อนจะเจาะอะไรคิดหน้าคิดหลังเอาชัวร์
คิดใช่ครับ ใช่ครับ ชัวร์ใช่ครับ
จะเป็นคนคิดอย่างรอบคอบก่อน
ใช่ครับ ก็อาจจะไม่ได้รอบคอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
อ่า
ในในระดับหนึ่งอ่ะเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วมันก็ต่อยอดไปถึงการใช้ชีวิต
อืม อืมอืม
สมมติเราทำเราไปโมโหเขาไปด่าเขาผลเสียจะเป็นยังไงเราเป็นถึงตรงนี้เราไปทำแบบนี้มันจะถูกไหมอะไรมันจะเริ่มคิดหมดละ
เออ เออ เออเออ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเป็นกระบวนการที่ที่การทำงานกีต้าร์เนี่ยมันช่วยขัดเกลาเราด้วย
ก็ทำมันฝึกให้เราเป็นคนใส่ใจผลลัพธ์ที่จะตามมา
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
อืม
และอีกอย่างผมอยากจะฝากถึงกลุ่มนักโทษทั้งหลายเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำเราต้องยอมรับตรงๆว่าเรือนจำเนี่ยเป็นสถานที่ที่
เออเออ
รวบรวมคนผิด
อืม
งั้นคุณจะไปอยู่ในเรือนจำแล้วจะไปอยู่อย่างสบายกินพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมฮะเรือนจำไม่ได้เป็นที่สบายเรือนจำเป็นแหล่งในการลงโทษคนที่กระทำความผิด
อืม อืม ใช่
อยากให้ประชาชนต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน
ครับ
งั้นพอนักโทษทุกคนเข้าไปเนี่ยเขาก็อยู่ภายใต้การกดขี่เป็นเรื่องปกติ
อืม
ถูกกดขี่ในระยะเวลานานๆเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่มีคุณค่า
อืม
แล้วก็ไม่ได้โชว์ศักยภาพก็คือเวลาอยู่ในเรือนจำเนี่ยสมมติบางคนอาจจะมี ของประทานหรือความสามารถในการทำงานศิลปะแต่ไม่ได้รับโอกาสคุณก็ไม่มีสิทธิ์ใช้มันคุณต้องไปทำงานตามที่เจ้าหน้าที่บอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ อืม
แล้วก็คนส่วนใหญ่จะมองว่านักโทษในเรือนจำเนี่ยหมดศักยภาพแล้ว
อืมอืม
ก็คือออกมาทำอะไรไม่ได้
อืม
ผมก็อยากจะบอกว่าทุกคนนะถ้าออกมาเนี่ยถ้าคุณยอมก้าวและเริ่มต้นใหม่อะยังไงมันทำได้หมด
อืม
ผมเชื่อศักยภาพความเป็นมนุษย์ทุกคนว่า เขาสามารถทำสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงได้
เคยมีไหมนักโทษที่ออกมาแล้วแบบมาหาคุณหลังบอกคุณหลังเห็นชีวิตแล้วแบบรู้สึกชีวิตดีๆอ่ะ
ครับ
อยากอยากมีชีวิตแบบนี้บ้างอ่ะเคยมีป่ะ
ใช่ครับหลายๆคนติดมีครับมีเยอะครับหลายๆคนมาถึงนะมองถึงความสำเร็จตรงนี้ไงว่าโอ้เนี่ยหรั่งทำกีต้าร์ขาย
มีด้วย เออเออ
สามหมื่นห้าพัน ออเดอร์เยอะอะไรเงี้ยผมบอกว่ากว่าจะมาถึงวันนี้มันล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ
เออ เออ
คือคุณถ้าไม่เริ่มนับตั้งแต่ศูนย์และหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยคุณจะไม่มีทางเข้าใจเลยคุณจะมาเอาเจ็ดเอาแปดเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะยืนได้หรือหลายๆคนอยากจะมาทำงานกีต้าร์ผมเนี่ยผมใช้เขาหนักกว่าคนอื่นให้ลองทดสอบให้เขาอยู่กับฝุ่นผมจะดูว่าเขาผ่านกระบวนการความยากลำบากได้ไหมไม่ใช่มาถึงจะมาทำปุ๊บชีวิตสวยงาม
อืม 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 อืม
มันก็ไม่คงทนงั้นผมพยายามบอกเขาว่าเราทุกคนต้องเริ่มจากศูนย์
เพราะ
ค่อยๆ
ซึ่งผ่านมาแล้วไอ้จากศูนย์ที่ว่า
ใช่ครับ ใช่ครับทุกคนมองแต่ว่าหรั่งประสบความสำเร็จไม่ได้มองเลยว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงหรั่งกีต้าร์ขายได้ไหมเมื่อก่อนเนี่ยงานซ่อมเนี่ยสองสามร้อยบาทผมก็เอาแล้ว
เออ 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 เออ
ถูกไหมฮะเพราะว่าเราต้องทำมันเราต้องสู้ชีวิตนะฮะเราต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรแบบนี้
อืม ไอตอนสองสามร้อยบาทคนไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนะ
คนมาเห็นตอนสองสามหมื่นสี่ห้าหมื่นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับนั้นผมบอกว่าชีวิตคนเรามันต้องมันต้องกว่าคือทุกคนน่ะที่เราเห็นเขาประสบความสำเร็จเนี่ยเราไปมองแค่ความสำเร็จของเขา
<laughs> อืม
เราต้องเข้าไปดูก่อนว่าโอ้โหกว่าเขาจะมาถึงความสำเร็จเนี่ยเขาผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง
แล้วก็สุดท้ายอยากจะมีอะไรฝากถึงสังคมไหมอย่างที่ว่า สำหรับคนที่เขาเคยผิดพลาดเคยผ่านช่วงมืดของชีวิต
ครับ
แล้วออกมาเนี่ยเขาควรจะมีวิธีคิดยังไงเพื่อที่เขาจะไม่กลับเข้าไปใหม่หรือเขาควรจะอยู่กับสังคมนี้ยังไง
ได้ครับ ใช่ครับ คือผมเดินเส้นทางด้านนี้มาสิบห้าปี
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณพระเจ้าที่สามารถนั่งตรงนี้ได้จะมีสักกี่คนผ่านกระบวนการแบบนี้จะรอดชีวิตมานั่งแบบนี้ได้ทั้งที่เพื่อนผมหลายๆคนก็พิการไป
อ่ะ อืม
หลายคนก็ตาย
อืม
สุดท้ายแล้วเหลือวันนี้เรามานั่งตรงนี้ได้เนี่ยก็แค่อยากจะให้ชีวิตผมมาเป็นวิทยาทานบอกว่าเส้นทางแบบนี้นะผมยังไม่เคยเห็นใครประสบความสำเร็จเลย
อืม
ไม่มีฮะเส้นทางไม่ดีไม่มีทางประสบความสำเร็จได้
อืม
สุดท้ายนะถ้าโชคดีคุณก็ตายถ้าโชคร้ายนะคุณก็พิการติดอยู่ในคุก
อืม
งั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราทำสิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ดี และมีคนยอมรับคุณจะมีความสุขมากกว่าวันนี้ผมกลับมาอยู่ในกระบวนการเหมือนเข้ารูปเข้ารอยกลับมีคนยอมรับอย่างน้อยครอบครัวผมยอมรับคนอื่นไม่เห็นไม่เป็นไรล่ะ
อืม เออ
ครอบครัวคนที่ดูแลผมพี่สาวภรรยาลูกยอมรับเราเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่าเนี่ยมันคือความสุขที่แท้จริง
อืม
ผมอยากให้ทุกคนได้รับความสุขที่แท้จริงแบบนี้
ทีนี้พูดถึงเรื่องยอมรับ มันมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่บางคนออกมาแล้วไม่ได้รับการยอมรับแล้วทำให้ไม่มีทางไปจนกลับไปเส้นทางเดิม
ครับ ครับ
มุมเนี่ยในมุมของของสังคมเนี่ยเราควรจะยังไงคือผมผมของผมก็เข้าใจทั้งสองฝั่งอะนะ
อืม ครับ
ฝั่งที่ผิดพลาดไปแล้วก็อยากจะเอ้ยเข้าใจฉันหน่อยฉันก็อยากจะกลับเข้าสู่สังคมอ่ะแต่ไม่มีใครต้อนรับฉันเลยอ่ะ
ครับ
ส่วนไอ้คนที่จะอยากจะให้โอกาสก็แบบหืมจะจะ จ้างมาทำงานที่บ้านกูก็เสียวว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องวัดใจเหมือนกันอ่ะเออดังเนี้ยเราจะ
ครับ
balance กันยังไง
ก็คืออย่างน้อยคนในสังคมเนี่ยผมเข้าใจฮะว่า
อืม
คนในสังคมพอเราเห็นเขามีประวัติใช่ไหมฮะมันต้องเกิดความกลัวความเสียหายก่อนอันนี้ผมเข้าใจได้งั้นแต่ว่าผมแค่วิงวอนและขอร้องสังคมว่า
อืม อืม อืม
ถ้าพร้อมที่จะ ให้อภัยหรือด้วยความเมตตาในการช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ได้ก็จะดีมาก
อืม
ก็ อยากจะให้ช่วยเหลือเฉพาะคนที่พร้อมพิสูจน์ตัวเอง
ขออ่า
ผมอ่าผมไม่ได้บอกว่าช่วยทุกคนที่เป็นนักโทษไม่ใช่นะลองให้โอกาสกับคนที่เขาพร้อมพิสูจน์ตัวเองอยากจะลุกขึ้นเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ย
อ่า อืม
ก็เป็นสิ่งที่ดีผมคิดว่าสังคมสามารถเลือกที่จะให้โอกาสเขาได้
เราจะดูยังไงเดี๋ยวว่าคนเนี้ยพร้อมพิสูจน์แล้ว
ได้ครับ อย่างอย่างเช่นคนคนส่วนใหญ่ในสังคมอ่ะเวลาได้ยินปุ๊บเนี่ยปิดประตูแล้วอย่างเช่น ผมยกตัวอย่างมีน้องคนหนึ่ง
อืม
โดนคดีฆ่าคนตายแต่ยังไม่ได้บอกนะฆ่าแบบไหนไปสมัครงานเขาถามว่าโดนคดีอะไรบอกฆ่าคนตายเขาไม่รับเลยเขาไม่เคยถามเลยว่าเพราะอะไรถึงฆ่าน้องคนนี้ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยขับวินมอเตอร์ไซค์
อืม อืม อืม
เจอกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์กินเหล้าเมามาหาเรื่องผมด่าพ่อด่าแม่ผมแล้วทำร้ายผมผมป้องกันตัวหยิบมีดแทงเขาตายศาลตัดสินผมแค่เจ็ดปีหกอันนี้เขาไม่ได้ฆ่าโดยสันดานถูกไหมฮะ
อืม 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 เออเออ
แต่เวลาคดีมันออกรูปคดีมามันคือออกคดีฆ่าคนตาย
อืม
งั้นผมแค่ต้องการบอกว่าอยากให้ลองเปิดโอกาสถามไถ่เขาว่าเพราะอะไรถึงขายยาเป็นมายังไงได้พูดคุยกับเขาได้รู้ตื้นลึกหนาบางและลองให้โอกาสเขาพิสูจน์สักเดือนสองเดือนในการทำงาน
อืม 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 อืม
เราดูไม่ยากหรอกครับคนที่เข้ามาเสแสร้งแกล้งทำหรือคนที่พร้อมพิสูจน์ตัวเองอะ
อืม
ความเป็นมนุษย์เรามองออกอยู่แล้วเราเป็นคน
เดี๋ยวก็มาเออเออเออ
อ่าเดี๋ยวเราก็เห็น เราพอเราเห็นว่าเขาตั้งใจจริงเนี่ยอ่าเนี่ยคือคนที่พร้อมพิสูจน์เราก็ให้โอกาสเขา
อืม
ถ้าคนไหนที่มาแบบ ลูกล่อลูกชน หรือว่ามีเลสไนเราก็ปล่อยเขาไปงั้นอันดับแรกคือมันผู้ที่ให้โอกาสต้องมีความเมตตากับคนกลุ่มนี้ก่อน
อืม อืม
ถ้าเราปิดประตูเลยคนกลุ่มนี้ก็เข้าสู่กระบวนการแบบเดิม
อืม
มันก็หนีไม่พ้นสังคมไทยมันก็ยังอยู่เนี่ยยกตัวอย่างมีมีมีคนถามผมว่าคนในสังคมไทยที่แย่ๆหรือด้อยโอกาสเนี่ยที่ไม่มีประวัติเข้าเรือนจำเนี่ยเยอะแยะไปทำไมเราไม่ช่วยไปช่วยแหละคนที่กระทำความผิดติดคุกอยู่ในเรือนจำ
อืม อืมอืม เออ เออเออ
ผมก็บอกว่ามันมีนักโทษคนหนึ่งพ้นโทษมาเนี่ยเขาโดนคดียาค้ายาบ้าสองแสนเม็ด
อืม
ถ้าวันนี้ผมไม่ช่วยเขาเนี่ยเขาต้องกลับไปขายยาเหมือนเดิมถ้าเขาไม่มีอาชีพการงานที่สุจริต
เพราะมันคือสิ่งที่เขาเคยทำได้อืม
ใช่ฮะเขากลับไปขายยาสองแสนเม็ดคุณรู้ไหมยาสองแสนเม็ดนี่จะไปที่ไหน
อืม
มันก็เข้าสู่กระบวนการไปสู่โรงเรียนตามชุมชนทั้งหมด
อืม สุดยอดใช่เลย
สุดท้ายเด็กต้องติดยาจากเขาอีกสองแสนคน
อืม อืม
ถ้าวันนี้เราตัดวงจรเขาให้เขามีอาชีพสุจริตและเขาเลิกค้ายา
อืม อืม
เรากำลังช่วยคนได้อีกสองแสนคน
เออ โอ้โห
เขาเงียบเลย
อันนี้ก็คือ <laughs> เป็นไง ซึ่งจริง
เรื่องจริงฮะ
เราเราคุยเราฟังแล้วเราเถียงไม่ได้
ใช่ก็คือคนใช่คนติดยามันก็ติดอยู่ในข้ามสังเกตไหมมันก็ติดอยู่งั้นอ่ะถ้าเราไม่ตัดวงจรเขาเนี่ย
อันอันนี้มันคือความจริงอืม อืม เออ อืม
มันก็ติดอยู่อย่างนั้นอ่ะเหมือนกันเขาค้ายาเขาเคยขายแบบนี้ได้เงินอ่ะต่อให้ติดคุกสิบปีออกมา
ใช่ อืม อืม อืม
คนเรามันต้องกินต้องใช้ด้วยปากท้องเขาก็ต้องกลับไปขายยาเหมือนเดิม
อืม
ถ้าเราช่วยเขาให้เขามีอาชีพสุจริตอยู่ในสังคมได้
ครับ
เขาจะไม่ขายมัน
โอ้โห อันนี้คือ เรียกว่าต้นเหตุเลย
ต้นเหตุ
อืมนะก็คือเราควรจะมีความคิดที่ถูกต้อง
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง
ครับ ครับ
นะ ก็โอเควันนี้ก็ได้มุมมองทั้งทุกฝ่ายนะทั้งคนที่ยังไม่เคยผิดพลาด
ครับ
ผิดพลาดไปแล้วออกมาจะพิสูจน์ตัว
ครับ
ก่อนอื่นต้องต้องยอมรับก่อนนะออกมาจะพิสูจน์ตัวต้องยอมรับก่อนว่าเราเคยผิดพลาดต้องรับผลสักหน่อยพิสูจน์ตัว
ใช่ฮะ ครับ ครับ
และคนที่ให้โอกาสเราควรจะคิดยังไงในการให้โอกาสคนอย่างนี้
ครับ
วันนี้ได้มุมมองดีมากๆนะคือ ของคุณหลังเนี่ย นอกจากเนี่ยจากนั่งคุยเนี่ยนะนอกจาก ศิลปะ การทำกีต้าร์ซึ่งเป็นศิลปะในในภาคปฏิบัติ อีกมุมหนึ่งอ่ะตอนเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ที่ที่คุยและสัมผัสได้อ่ะ คือศิลปะในการใช้ชีวิต
ครับ
นะเป็นคนมีวิธีวิธีคิดและอยู่บนเหตุบนผล
ครับ
ไม่ได้มโนโลกสวยหรือคิดอะไรเอาเองว่ากันตามความเป็นจริงและมองโลกอย่างมองโลกในความเป็นจริง
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่พูดออกมาเนี่ยแต่ละเรื่องนี่คือใช่เลย
ครับ
นะมันมันเรียกว่ามันได้รับการกล่อมเกลาหล่อหลอม
ครับ
ต่างๆเกิดขึ้น ก็วันนี้ผมขอบคุณคุณหลังมากและสิ่งที่ถ่ายทอดออกมาสิ่งที่พูดออกมาผมเชื่อเลยว่ามัน มันมีผลกับสังคมมากๆนะมันเป็นประโยชน์กับคนที่ดูได้ได้ได้ดูได้ฟังอยู่มากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมผมมีของที่ระลึกมามอบให้นะครับ
ครับ ครับ ได้ครับ
ที่ได้เสียเวลาอ่ามาถ่ายทอ้ดเรื่องไอ้อันนี้ก็เป็นรูปนะครับเป็นงานประติมากรรมภาพนูนในหลวงรัชกาลที่เก้า
โอ อืม ขอบคุณมากๆเลยครับ
ที่อ่าที่ทางทางผมปั้นไว้นะครับก็เอามามอบให้เป็นการขอบคุณที่ได้เสียสละเวลามานะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมครับครับครับ
ขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ก็ผมกับทางคุณหรั่งพระนครก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับหรือถ้าวันหน้ามีโอกาสก็อาจจะได้มี เรื่องราวใหม่ๆมาพูดคุยกันอีกถ้าถ้ามีโอกาสกันนะผมเพราะผมว่ามันโคตรมีประโยชน์เลยวันนี้
ครับ ได้ครับ ได้ครับ ครับ
นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชีวิตของหรั่งพระนครผู้ชายผู้เคยเป็นอดีตนักโทษขาใหญ่ในคุกซึ่งปัจจุบันได้ผันชีวิตมาสู่วิถีที่เรียบง่าย และก็ยังเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักโทษอีกหลายพันคนนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อยากให้ช่วยกันแชร์ออกไปเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมและสำหรับใครที่ชอบ งานศิลปะหรือเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับก็กดติดตามเพจ xman art dojo นะครับแล้วครั้งหน้าผมก็จะมีเรื่องราวเจ๋งๆแบบนี้มาให้ชมกันอีกแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ